สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ต้องกลับแล้วต้องไปส่ง
ต้องกลับแล้ววันนี้ B หนึ่ง B สอง
ค่ะ
เฮ้
ค่ะเดี๋ยวไปส่งลูกค่ะ
กล้วยหอมจอมซนไปหมดเวลาสนุกแล้ววันนี้
แอบกินขี้มูกนะอย่าแอบกินขี้มูกนะคนคนสวยไม่กินขี้มูกนะลูก
ชมพูชอบแอบกินขี้มูกเหรอ
เออแค่แต่ละก็แบบ มันอร่อยไง
โอ้ยดูดิเด็กๆเริ่มเศร้าแล้ว จะต้องกลับบ้านแล้วจะต้องแยกจากกันแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอที่เกมเราบอกแล้วกัน
ฮะ
แอดเอาบอก
ก็บอก
แอดให้แม่มีอ่าน
อะไรลูก
ให้แม่มีอ่านได้ไหมที่ในเกมโรบอกหัวจะพิมพ์ให้
ได้
ให้
แล้วหนู add กันแล้วเหรูอ
ชมพ แอดแล้วค่ะหนูเห็นชมพูมาตั้งนานแล้วแหละ
อ้าวไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ชื่อของของของพี่ชายหนูเหรอ เห็นเห็นแม่พลอยบอกอะลูก
ไม่
อ๋อเจอเจอกันในเกมแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าหนูต้องพิมพ์ชื่อชมพู
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีต้องอ่านให้
อ๋อ
ชมพูอ่ะ
โอเคได้ลูก
ถ้าเธอต้องการหน้าตาเธอจะต้องพิมพ์นะ ก็รู้แล้วอ่ะตรงเนี้ยพูดนะพี่นะ
เอาละครับ ตอนนี้มีนัดแนะกันนะครับว่า
โรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลโอ้ยโรงพยาบาลจะสอนโรงพยาบาลโรงเรียนด้วย
ถึงแม้ว่าเราจะจากกันวันนี้เราก็จะไปเจอกันในเกม Roblox นะครับ
ไหน
อ๋อ
วัดตัก
ไปกลับกันดีกว่า หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไปเจอในเกมโรบอกเลย
โอ้โหนัดแนะเจอกันในเกม Roblox ครับ มาแล้ว
เราจะไปล่าท้าผีกัน เราจะไปล่าท้าผีกันไงล่าท้าผีที่โรงพยาบาลเหรอ หรือว่าหรือว่าจะล่าท้าผีที่สุสานนี่เขาไม่รู้หรอกมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลอะเหรอ ใช่
เอาโรงพยาบาลดูก่อนไหม
ก็ดีนะ เพราะว่าโรงพยาบาลมันกว้างกว่า
เอาเอา โรงพยาบาลกับกับ
โรงเรียน
โรงพยาบาลกับโรงเรียนแล้วก็เอาสุสาน
เราจะเอาโรง เอาโรงเรียนก่อนแล้วค่อยไป
โรงพยาบาล
ไม่ใช่โรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยโรงเรียนแต่ว่าสุสานไม่มีผีฉันไม่เคยเห็น
เธอไปที่โรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนมันใหญ่กว่าไง โรงเรียนน่ะเรา
โรงเรียนที่เรามาอยู่
ถ้าเราไป ถ้าเราไปเจอคำคำสีแดงๆอ่ะ เราเราอ่ะใช่ไหม
ต้องวิ่งไป
อืม
ไม่เราจะต้องฆ่าตอนตาย
อ่าเด็กๆใกล้ถึงแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่เกม ไปล่าท้าผี
เวลาท้าผี
โอ้
ที่โรงพยาบาลกับโรงพยาบาลกับเลยนะ กับโรงเรียน
ก็บัวรู้เรื่องไหมลูก เข้าใจที่เข้าใจที่ชมพูบอกไหม
เข้าใจไหมคะ
กอบัว
เข้าใจไหมหนูบอกไปตั้งสิบสองข้อแล้วเนี่ย
สิบสองข้อเลย
กอบัวเป็นเป็นผู้ฟังที่ดีมาก
อืม
ชมพูพูดอะไรชมพูก็ฟังอย่างเดียว
มันหนูมีกฎให้ให้กอบัว ที่เราต้องล่าท้าผี
อ่ากระบัวหาวซะแล้วเพิ่งหลับนะคะ
เหนื่อย เหนื่อยละ
สนุกไหมคะก็บัว ไปอีกไหม
ไปไหมคะ ไปล่าท้าผีเหรอคะ
ไปไปล่าท้าผีที่เกมไง
เรากระบัว
ถ้าถ้ากอบัว ถ้ากอบัวหนีจากเกมหนูจะยิงกอบัว จะฆ่ากอบัว
อืม
ไม่ได
มันเป็นมันเป็น้เกมอะมา
ปานรอยนี้นะคะ
มันเป็นเกมมันไม่ใช่ชีวิตจริง
บุญบุญบุญปานเร็วลูกพี่มี่ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไปเจอ
พี่
จ้า
กัน
เจ๋ขอบคุณ
คร
ไว้เจอกัน
ที่เกมันะ
บครับครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แต่เราไปล่าท้าผีกันนะจำไว้นะถ้าฉันกระโดดสองทีเธอต้องตามตามฉันมาโอเคไหม
สั่ง สั่ง สั่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย
ค่ะ
ลูก
บายกระโดดสองทีตามฉัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มานะ
แล้วตะบุญแล้วตะบุญจะกินโรตีไหม
กระโดดสองทีตามฉันมา
บ๊ายบายเพื่อนด้วยโลกชมพู
กระโดดสองทีตามฉันมาโอเค
ง่วงนอนดูมัน
โอเค ส่งเพื่อนสำเร็จเพื่อนนั่งหงิกเลย ชมพูสั่งอย่างเดียวเลย จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ออกกฎทุกอย่าง <laughs> แล้วเพื่อนจะเข้าใจไหมอะ
ก็มัน เข้าใจสิ เพราะว่าหนู
รอแต่ป๋าเห็นเพื่อนทำหน้างงๆนะ
เพราะว่าหนูมีหนูจะไปล่าท้าผีสองวัน หนูจะต้องนอนที่นั่นหนึ่งวัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
และต้องฟักถ้าถ้าเจอเจอผีฟักปืนยิงมันเลย
โอเค
เอาปลาห่าวแล้วเอา
เออป๋าก็ง่วงอะลูกอ่ะ
ถ้าถ้า
bye bye ก่อน
แล้วถ้า
bye bye
แล้วถ้าพอเป็นผีหนูจะยิงปลาล่ะ ดูคลิปจบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย